คนสองคนที่มีความนิ่งต่อกันที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเรามาดูพลังงานไพ่กันเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ จากการที่มีความนิ่งต่อกันจากการที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขายังรู้สึกดีกับคุณไหมเขายังคิดถึงคุณไหมเป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคนคนนี้3ใบนะ ชาวธาตุไฟใต้สำรับ เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ที่ผ่านมาเขารู้สึกเจ็บปวดเขารู้สึกเสียใจจากการที่เขาเดินจากคุณไปจากการเขาทิ้งคุณไปเวลานี้เขามีความอึดอัดมากมายเขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากจะเดินทางมาคุณนะคนคนนี้เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณนะคุณคนที่ตรงไปตรงมาเขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงคุณมากมายเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณนะคนคนนี้ จากการเขาจากคุณไปเวลานี้เขารู้สึกเจ็บปวดเขารู้สึกเสียใจเพราะว่าสิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากจะเดินทางมาคุณมากๆคนคนนี้